กวางออกมาชี้แจงครั้งแรกค่ะดรีมเอ่ยปากชมอ่อนโยนเหมือนคุณพ่อและเข้มแข็งเหมือนพี่เสือค่ะกลายเป็นประเด็นที่ยืดยาวที่ตอนนี้ลูกๆทั้งสองคนเริ่มออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงผ่านอินสตาแกรมอย่างเสือเศรษฐการและกวางค่ะโดยวันนี้นะคะทางด้านเสือได้ออกมาชี้แจงในมุมของตัวเองไปแล้วและมีเกริ่นเรื่องน้องกวางโดยเสือบอกว่าน้องกวางเนี่ยค่ะก็ป่วยโดยบอกว่าพูดถึงกวางนะครับถ้าจะให้เขาตรวจผมบอกตรงๆเลยว่าน้องกวางเป็นโรคทางสุขภาพจิตมาหลายปีแล้วแต่น้องก็ยอมรักษาและขยันในการทำให้ตัวเองดีขึ้นจนถึงวันนี้เขาเป็นคนที่เก่งมากและแข็งแรงมากๆจริงๆน้องเป็นโรคพวกนี้เพราะอะไรก็ขอให้น้องพูดเองเรื่องนี้ดีกว่าล่าสุดน้องกวางก็ได้ออกมาแจ้งผ่านอินสตาแกรมของตัวเองนะคะระบุว่าการที่คนคนนึงป่วยไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอะไรเลยคนเราเป็นมนุษย์ก็ต้องมีเรื่องที่ทำให้เราเจ็บเปลี่ยนไปอยู่แล้วการที่มีคนใช้คำว่าป่วยมาเป็นคำเหยียดนี่มันไม่ถูกต้องเลยค่ะทำแบบนี้มันทำให้คนที่ป่วยไม่ยอมรับอายซึ่งจะทำให้ทั้งผู้ป่วยและคนรอบตัวต้องเจ็บปวดไปด้วยอีกต่างหากถ้าหากเรายอมรับเรื่องนี้ได้ยอมรักษาใจดีกับตัวเองจิตใจเราก็จะแข็งแรงขึ้นและก็รักคนที่เรารักอย่าง healthy ได้ค่ะของตัวกวางเองเลยที่เคยไปตรวจมาจะมี depression โรคซึมเศร้าแล้วก็ anxiety disorder โรควิตกกังวล เอ ดี เอช ดี โรคสมาธิสั้นซึ่งชื่อเรียกภาษาไทยอาจทำให้หลายคนคิดว่ามันก็แค่สมาธิสั้นแต่ไม่ใช่ค่ะมีคุณหมอคนหนึ่งเคยบอกกวางว่าจะมีอาการคล้ายไบโพล่าหมอหลายๆคนจึงวินิจฉัยว่าคนที่เป็น เอ ดี เอช ดี เป็นไบโพล่าค่ะอันนี้ก็ถ้าไปหาอ่านดูก็คงเข้าใจได้เยอะขึ้นนะคะถ้าต้องไปตรวจอีกก็คงได้ผลมาเหมือนเดิมหรือไม่ก็อาจน้อยลงเพราะว่ากวางพยายามทำให้ตัวเองดีขึ้นให้ได้และมี support system เช่นพี่เสือที่ดีจึงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะอยากให้ทุกทุกคนมองโลกให้กว้างขึ้นมองในมุมมองของคนอื่นให้ได้หน้าตาของคนเราก็ต่างกันอยู่แล้วจะให้นิสัยชีวิตประสบการณ์ของทุกคนเหมือนกันหมดก็คงไม่ได้ค่ะในความคิดของกวางเองคือมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนเราจะเข้าใจกันรักกันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเรายอมรับในสิ่งที่เราไม่เข้าใจได้คนอีกคนหนึ่งเราก็จะอยู่ด้วยกันได้อีกอย่างที่อยากให้เข้าใจคือกวางไม่ใช่คนของสังคมแต่เป็นแค่คนที่บังเอิญเกิดมาเป็นลูกของนักดนตรีที่มีความสามารถมากคนหนึ่งและก็เป็นคุณพ่อที่ดีที่สุดค่ะกวางไม่ชอบอยู่ในสายตาของสังคมจึงไม่เล่นโซเชียลมีเดียจนมาถึงวันนี้ต้องพยายามทำให้คนรู้ถึงมุมมองของกวางค่ะเพราะเหตุนี้กวางจะไม่อ่านหรือตอบ direct และจะปิดคอมเมนต์นะคะขอบคุณค่ะโดยหลังจากที่น้องกวางชี้แจงในมุมของตัวเองออกไปทางด้านดรีมแฟนสาวเสือได้ออกมาพูดต่อว่าน้องกวางคนเก่งหนูเข้มแข็งและมีจิตใจที่อ่อนโยนมากเลยจากที่ได้รู้จักน้องน้องเป็นคนเก่งเข้มแข็งและมีทัศนคติที่ดีมากๆอ่อนโยนเหมือนคุณพ่อและยังเข้มแข็งเหมือนพี่เสืออีกด้วยอย่างไรก็ตามนะคะทางมาดามเม้าท์ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของคุณเสกคุณเสือคุณการและก็คุณน้องกวางด้วยค่ะ